อยากสิสวนเจ้าไปโดน้องโดนเน่เฮ็ดเป็นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อมันนี่มูลค่าราคาแพงๆบางคำแรงมันอาจสิให้คิดลึก งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 อ้าว
周日被我射熄火了，所以今天是周一。
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแพทอยู่กับเกม LOK League of King King of Glory เค โอ จี RoV จีน แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ก็คลิปนี้หลายๆคนก็แบบขอมาเยอะแบบป้าเล่น carry บ้างเล่นนักยิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยนักธนูตัวผู้คือหนึ่งในนั้นที่แบบเอ้ยป้าเล่นนักธนูตัวผู้หน่อยอยากเห็นป้าเล่นอ่ะป้าจมว่าป้ากาก carry มากก็เลยอยากเห็นว่าความกากของป้าจะขนาดไหนสิบ Kill เดอะซีรีส์ป้าจัดให้เลยค่ะมาดูกันเลยว่าจะหมดหรือเปล่ามา ก็ด้วยความที่ว่าป้านี่แบบ carry นี่ป้าไม่ได้เลยคือป้ายืนไม่เป็นมากซึ่งคลิปนี้ป้าก็อัดได้ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วนะคะทำให้ป้านี่แบบรู้สึกรสพระธรรมว่าเอ้ยเราเป็น carry นะเราอย่าทำตัวเป็นแท้งนะเราต้องแบบลอยลอยแอบแอบนะอย่าเปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยป้าก็พยายามนะป้าจะพยายามมาดูกันเลยนะคะว่าความพยายามของป้านี่จะได้ขนาดไหนนะ โอ้หลวงพี่ร้อนตอนนี้นะคะป้าอยู่เลนล่างนะกับไอ้ตัวแท้งป้องกันนั่นเนี่ย แทงหิวป้อมอ้าวหลวงพี่โล้นเดี๋ยวขอยิงหลวงพี่โล้นหลวงพี่โล้นอุ้ยข้างข้างหลวงพี่โล้นไม่หลวงพี่โล้นหลวงพี่โล้นหิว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 
太阳
ความหิวไม่ใช่เรื่องตลกจริงเลยอ่ะนี่จะหิวอะไรเอ้าหิวหิวขอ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 นี่นักเวลาลอยตายไปเถอะหลับไปเถอะจ้ะหลับไปพร้อมกับความโง่ของแกอะไรอีกนักเวลาลอย
光明。
โอ้ยอะไรคะจะเอาปะล่ะอันนั้นคือไอรินะตัวนี้ไอรินี่นี่จะจะจะรอก่อนโอ้ยไอริสับหัวเพื่อนจะสับหัวอันติยับยับอะไรยิงยิงอุ้ยจ็อกเกอร์อะไรจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ยิงยิงปียิงปีจ็อกเกอร์จะไปไหนจ็อกเกอร์จะไปไหนไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวแลกกันหน่อยแลกกันหน่อยแลกกันหน่อยความหิวไม่นี่ความหิวของป้าแพทไม่เข้าใครออกใคร คนอย่างป้าแพทไม่เคยหิวอยู่แล้วค่ะคนอย่างป้าแพทนี่เล่นแบบ save ตัวมากเลยแล้วแบบโอ๊ยลอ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 ย
太阳
เราเน่ะเป็น carry เราอย่าไปเปิดนะคะเข้าใจไหมเพื่อนกด slow ไปยิง stun ดิ stun stun ยิงยิง stun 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 เราเป็น carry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  เราอย่าเปิดเราอย่าเปิดอย่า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 โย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  โย นักยิงตัวจริงอ่ะต้องมาพร้อมเพื่อนเยอะๆแบบนี้แหละเพื่อนมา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 
Yeah.
ยิงมันเลยจะกลัวมันอุ๊ยไอ้อันลุงตั้งป้อมลุงตั้งป้อมลุงตั้งป้อมเซลไปลุงตั้งลุงตั้งป้อมลุงตั้งป้อมอ่าเดี๋ยวมานี่มานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่
太阳落
เห็นไหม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 พี่ลงพี่ลงพี่รถลงพี่รถโอ้ย เพื่อนเห็นไหมก็เพื่อนช้าแบบนี้จะไม่ให้ป้าเปิดก่อนได้ไงวะป้านี่คนจริงอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรขอขอเอาเอาไม่โดนขอหนึ่งตับหนึ่งตับหนึ่งตับแกะอ้าว นักเวทน้ำแข็งเขาลาดนะจ๊ะเขาขอลาดหน่อยเด้อ โอ้ยเลนล่างก็จะอั้นจะอี้มาหลายกะจี้จะอั้นเดี๋ยวยิงกันยิงฟรียิงฟรีนี่นี่อีน้องจะยิงฟรีว่ายังไงอ้าวว่ายังไงนักเวลาลอยจะไปยังไงล่ะจะอี้จะอั้นจะอั้นจะอี้จะไปไหนล่ะนักเวลาลอยอะไรอะไรอะไรอ้าวอะไร เอาค้าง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  ดีดีดี ulti ulti ไป stun มาดิคะ stun มาดิคะ stun stun มาดิคะเรียบร้อย โอ้ยนี่มันสบายจริงๆเลยนี่หรอ carry จะไปกับเพื่อนนักยิงไปกับเพื่อนนี่มันสนุกจริงๆ คุณเห็นไอริหลงฝูงไหมคะ ปุ่มแดงๆอ่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะไอริหลงฝูงเราต้องแบบดัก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 ใจเย็นใจเย็นอาจัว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 อุ้ย skill สองเราแรงมากนะ ตัวเนี้ยโฮอี้เนี่ยนะของตัวผู้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ skill แรงมากแบบ skill หนึ่งกับ skill skill สองกับ skill สามมันแรงมาก ulti มันคือจบอะ ulti มันก็เป็นพันสองพันแล้วอะ skill หนึ่งแล้ว skill สองอีกพันสองพันอะ คือแรงจริงอะ skill ตัวเนี้ย โอ้ดูสกอร์ทีมก่อนอุ้ยจะมาจะจะอะไรอุ้ยเยอะเยอะเยอะ slow ไปก่อน slow ไปก่อนยิงฟรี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 กด ulti ยิงฟรียิงฟรีนักนักนักเวลาลอยนักนักเวลาลอยอะ
太阳落山
อยากฆ่า เอาเดี๋ยวลงพี่เอาโอเคหลงพี่โล้นตายแล้วนี่หว่าเอาเถอะนึกว่าหลงพี่โล้นยังไม่ตายทำไมนักเวทน้ำแข็งมันโหดจังวะเนี่ยมันฆ่าหลงพี่โล้นได้ด้วยอ่ะ
光明
ขอขอขอป้อมนี้แล้วกันนะเพื่อนเราไม่ได้อะไรมากหรอกเราขอแล้วกันป้อมเนี่ยศัตรูคงไม่มาหรอกเนาะ โอเคยิงยิงไอริไอริมา วางนี่วาง skill ใส่ตัวเองเป็นไงโอ๊ยไอริอะไรยืนตียืนตีแล้วค่ะยืนตีแล้วไป fighter ก็ fighter เถอะค่ะเงินน้อยกว่าของน้อยกว่าอะไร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 อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
太阳
ดันไว้เพื่อนดันไว้ดันไว้แทงดันไว้อ้าวอ้าวเอ้ยใครยิงต้องเจอ ulti แบบนี้ stun warp เข้ามายิง slow ยิงฟรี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 เรียบร้อยลุงตั้งป้อมเหรออ้าวหลวงพี่ร้อนเหรอคะหลวงพี่ร้อนเหรอคะเดี๋ยวดัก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 เออต้นแก้วอยู่ตรงนั้น โอ้ยมันไม่ทันนะมันดักไม่ทันนะ
光明制造。
瞎子。
ขอไอรีได้ไหมอะขอไอรีได้ไหม slow ไปหนึ่งดอกยิงยิงยิงโอ้โหขี้แตกแรงมากขี้แตกรัวๆ ว่ายังไงเพื่อนว่ายังไงเอาเข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าใจเย็นใจเย็นดูก่อนดูทรงก่อน
最光明，
ใจเย็นใจเย็นเย็นเอาเอาโจ๊กเกอร์มาว่ะโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มาว่ะโจ๊กเกอร์มาว่ะอะไรโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยิงแวนเพื่อนพี่หรอ ยิงแวนเพื่อนพี่หรอคะโจ๊กเกอร์ อย่าให้ยิงจับจับอือหือ มันจะมาล้วงหลังเราช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะมาล้วงหลัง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 ปา slow slow อุ๊ยโดนละอะไรไม่กลัวยิงฟรียิงฟรี stun ไปดิจะไปไหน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 โอ้ยโอเคตายโอเคตายไอรีโอ้ยสงสารไอรีสู้เราไม่ได้อ่ะเป็นไงคะเรามีดูดเลือดแล้วเรายิงฟรีนะจ๊ะ เรายิงยิงฟรีนะจ๊ะเรามีดูดเลือดนะจ๊ะอะไรอะไรละลอยเอาเป้า ละลอยเอาเป้าละลอยเอาเป้าเผื่อละลอยจะมาถึงตัวละละลอยตันแล้วนั้นละลอยเอาเป้า
光明制造瞎子。
โอ้ยศัตรูจะไล่เพื่อนเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวยิงอะไรละลอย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 หลับหลับละลอยก็หลับไปสิคะ เป็นยังไงเอาปะล่าสิบสี่ต่อห้าแล้วเอาสกอร์สิบ kill แต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ย ใครทันสกอร์สิบ kill บอกป้าด้วยนะคะว่าพิมพ์คอมเมนต์เลยว่าพี่สิบ kill ตั้งแต่นาทีที่เท่านี้แล้วเออพิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์มาบอกเลยนี่สิบ kill แต่เมื่อไหร่ไม่ทันสังเกตเลยคือแบบเก่งมากเก่งแบบฆ่าได้รัวมากจนแบบไม่ทันสังเกตเลย ว่าไงว่าไงคะลุงตั้งป้อมว่าไงคะเอาเป้า เอาโอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ว่ามีจะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอะไรอะไรยิงฟรีอะไรจะไปไหนอะไรจะทำอะไรยิงยิงนี่นี่แน่นี่แน่นี่ยิงฟรีเอาเรียบร้อย ลุงตั้งป้อมก็ลุงตั้งป้อมจะจ้ะป้าแพทไม่เคยกลัวใครนะจ๊ะ สู้เพื่อนสู้โอเคโอ้ชนะง่ายๆเลยแบบชิวๆว่ะ ตอนนี้ใครกับโจ๊กเกอร์เอากันแล้วค่ะใครจะเอาเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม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 โจ๊กเกอร์ไม่อมตะกายภาพทำไมแพ้วะ เดี๋ยวไอไอไอเอมิลี่โอ้โหมันฉลาดว่ะอีตัวใครเอมิลี่นี่มันฉลาดว่ะมันรู้ว่าตอนแบบโจ๊กเกอร์กด skill อะ skill อมตะมันยังไม่ตีไว้มันรอแบบกด skill สองไปก่อนแล้วรอจังหวะตีตอนแบบอมตะกายภาพหมดน่ะฉลาดชิบเป่งเลยอะ
发光的，一个就够了。
มาแล้วป้าแพทนักจริงในตำนานปล่อยนกแต่แต่ไปจ้านกแต่แต่บินไปแล้วค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาบินไปแล้วค่ะบินไปแล้วค่ะบิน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 โดนโดนลุงโดนลุงตั้งป้อมโอ้โหลุงตั้งป้อมแบบเออเลยอะ
要变天了。
ป้าแพทขาลาไปแล้วจ้า เปี้ยงอ้าว ฆ่าได้ง่ายแบบนี้เลยลาดอีกแล้วอ่ะลาดเก่งอะจ้ามามามาเอ็นเอ็นนะเพื่อนมามามาอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแค่ลุงตั้งป้อมโง่ๆมันสู้เราไม่ได้หรอกอย่าไปกลัวเข้าไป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 ยิงฟรียิงฟรีเปี้ยงอ้าว last shot อีกแล้ว ปังปัง last shot เก่งอะ last shot เก่งอะยิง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 จบแล้วจบแล้วยิง ulti ไปเปี้ยงเรียบร้อยติดจบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสิบ Kill เดอะซีรีส์กับตัวนักธนูตัวผู้โฮอี้นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบคลิปนี้ป้าเล่นเก่งปะอีชอบก็กดไลค์ให้ป้านะคะ ชอบมากกดแชร์นะ ชอบมาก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 กด subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปใหม่ เด้อเอาประมาณนี้นะจ๊ะก็ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะอยากให้ป้าเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะเผื่อป้าจะเล่นนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะที่รับชมบ๊ายบาย แตกหนึ่งไหมจ๊ะสวยพี่สวย